สร้างทายาท
อ่ะประมาณนั้นใช่ใช่ครับ ใช่ ดึงสูงสูงดึงสูงสูงทำตัวลอยๆไปตัวลอย สามสอง หนึ่งโอเค อ่ะไม่เน้นไปด้านหน้าเน้นเน้นขาเร็วๆใช่นั่นแหละเน้นขาเร็วๆแล้วก็เกร็งหน้าท้องเกร็งลำตัว อ่ะทีนี้ลองเคลื่อนที่โดดไปด้านหน้า ทีละนิดทีละนิด ห้าตุ๊บปุ๊บให้รู้สึกที่สะโพกเลย หก เจ็ด แปด อ่าข้างที่ที่จะไปเตะข้อเท้าไปเลย ถูกต้อง นั่นแหละ อ่าจังหวะเดียวแบบนี้ ใช่ โอเคอ่าจังหวะได้แล้วทีนี้โฟกัสกล้ามเนื้อ อ่าใช่ พอขาข้างหนึ่งลงปุ๊บมันจะส่งขาข้างหนึ่งเบาขึ้นมาเลย นี่แหละถูกต้องเนี่ยเนี่ยคือ ไปเยอะกว่านี้อีกโอเค อ่า ไปเลย อ่ะดี ซ้ายซ้าย ดีครับดี เลี้ยวซ้ายปุ๊บล้มตัวให้เยอะขึ้น อ่ะล้มตัวช่วงบนใช่นั่นแหละ หายใจหายใจหายใจสาม สองโอเคผ่อนช้าๆ